สวัสดีครับ อยู่กับผม ผมคนเดิมเหมือนเดิม และวันนี้เข้าเช็ค อ่า เข้าเกมมาเช็คดูก็เห็นว่ามีตัวใหม่เข้ามา เออ แล้วพอดี ก็เลยจะมาสุ่มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็ไม่เคยดูด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลของแต่ละตัวไม่รู้จักครับ แต่มันเป็น collab ฮะ เห็นแล้วก็ของมันต้องมี อ่า มาดูตัวละครก่อนนะฮะ หน้าตาเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะ อารมณ์ออกมันเป็นแนวเทร้ายๆนิดนึงนะ
けどが出たな。
อืม skin สองก็
面倒な場所に来たもん。
อืมเฉยๆนะ skin สามนี่ไปไกลแล้วนะดูท่าฟันกันดีกว่าเชี่ยมันโคตรเท่อะคือตอนเห็นแล้วแบบ คือมันไม่มีตัวอื่นในเกมที่มันฟันกันแบบเนี้ย คือแม่งโคตรเท่เลยอะจริงๆเท่มากเท่มากอ่ะอ่า แต่ว่าสายตาตอนนี้อย่าอย่ามองต่ำดู skin ที่สองกันดิโอ้ดำมันเลยอันนี้ก็เนื้อเน้นๆไม่พูดมากเลยฮะสุ่มเลยเรามีทั้งหมดสามสิบสี่มาดูกันว่าเกมนี้ยังรักเราเหมือนเดิมหรือเปล่า ต่อจาก part ที่แล้ว ไปคุณครับ คุณเชื่อในโลกโชคชะตาหรือเปล่า คุณคิดว่าเกมที่รักคุณมันมีอยู่จริงหรือเปล่า คุณ คุณคิดว่าเกมที่รักคุณอ่ะ มันมีอยู่จริงๆหรือเปล่า
すべてはあの方のため。
สิบโลก็ได้เลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย ก็แย่แล้ว นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย